ครับก็นี่เป็นบรรยากาศของวันอาทิตย์นะครับ ซึ่ง หลายๆคนก็กำลังทยอยกลับ แล้วก็อีกหลายๆคนกำลังทยอยเข้ามานะครับ ที่น้ำตกกระอาง นะครับ จุดกลางเต็นท์ตรงสวนคัยวะนะครับ
สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวนี้น้าจะพาไปชมจุดกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งนะครับก็เป็นของนครนายกเขตติดต่อสระบุรีนะครับก็ที่สวนคัยวะอันนี้เดี๋ยวน้าจะพาไปหาคำตอบ
อ๋อนั่นไงน้ำตก
ไปที่จุดแรกกันเลยนะครับก็น้าจะพาไปดูน้ำตกก่อนเลยตรงเนี้ยคนทั่วไปสามารถลงเล่นได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นนักกางเต็นท์อย่างเราๆนะครับสามารถ
เราเดินข้ามไปไหม
มา เล่นน้ำเช้าไปเย็นกลับได้เลยมีห้องน้ำให้แปดห้องชายแปดห้องหญิงแปดห้องนะครับก็ใช้ร่วมกับนักกางเต็นท์อย่างพวกเรานี่แหละครับจุดนี้เราก็สามารถเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับทุกคน
ยังไม่ข้ามหรอก ฝั่งนู้นก็มีทางเข้านะ
นี่เลยจุดนี้จุดลงเล่นน้ำ หลังจากเราไปดู
อ๋อเออนี่ไงที่มาตรงนั้น
จุดลงเล่นน้ำกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูจุดกางเต็นท์ที่หลับที่นอนกันบ้างมันเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนกันก่อนที่นี่เขามีลานกางเต็นท์ทั้ง
แล้ว อ๋อนี่ไงที่เป็นทางเดิน
ด้านล่างติดน้ำตกนะครับแล้วก็เดี๋ยวมี
มามามาเดินเดินเดิน
อีกฝั่งติดป่าไผ่ริมธารแล้วก็มีด้านบนเนินเขานะครับเดี๋ยวไปดูกัน
นี่ไงกาแฟ
ไปนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปขึ้นไปดูลานกางเต็นท์ด้านบนกันเนาะก่อนเราจะไปก็นี่นะครับทางขึ้นมันจะอยู่ตรงตรงทางรถไฟเนาะเดี๋ยวดูในแผนที่จะเห็นว่าเป็นทางขึ้นแบบไหนเนาะขึ้นมาด้านบนก็ลานกางเต็นท์จะเป็นชั้นๆไปนะทุกคนด้านบนเนี่ยเราก็
อืม
สำหรับด้านบนนี้เราสามารถเอารถขึ้นมาได้เลยนะมันจะมี
ลานข้างบน
ทางขึ้นมาอยู่ เอา รถขึ้นมาได้ถึง ลานจอด รถเนี่ยอยู่ติดกับจุดกางเต็นท์เลยแหละสามารถเอาของลงแล้วกางเต็นท์ได้เลยอันนี้เป็นจุดทางขึ้นนะ นี่น่าจะขึ้นแผนที่ไว้ให้ดู นะแล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูวิวว่า
อ๋อทางขึ้นตรงนู้น
ลานด้านบนอ่ะมัน
อืม
จะเห็นอะไรบ้างเนาะแล้วก็ ข้อดีของมันคือมันจะเบาเสียงน้ำตกหน่อยเนาะ แล้วก็ มันจะไม่อับเท่าด้านล่างด้านล่างก็จะอับหน่อยเนาะแล้วแต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบนะว่ามุมแบบไหนที่ตัวเองชอบหรืออาจจะชอบอยู่ติดลำธารก็เลือก ลานโซนน้ำตกเลยแต่บางคนชอบสงบหน่อยเสียงเบาหน่อยก็ลานด้านบนนะ นี่วิวของลานด้านบนก็จะเห็นลานจอดรถเป็นหลัก นะนี่นะแผนมาให้ดูละเอาวิวมาให้ดูละเป็นประมาณนี้เลยลานด้านบน
ครับก็อันนี้เป็นบรรยากาศของวันอาทิตย์นะครับ ซึ่ง หลายๆคนก็กำลังทยอยกลับ และก็อีกหลายๆคนกำลังทยอยเข้ามานะครับ ที่น้ำตกกระอาง นะครับ จุดกางเต็นท์ตรงสวนคัยวะนะครับ
หลังจากเราชมลานกางเต็นท์ด้านบนกันเสร็จแล้วนะก็นี่มีร้านกาแฟไว้หรือคาเฟ่ไว้บริการนะถ้าใครที่ไม่มา กางเต็นท์ไม่มานอนหรือมานอนมากางเต็นท์ก็มาใช้บริการคาเฟ่ที่นี่ได้นะ นี่เลยมีมุมให้ เดิน เล่นมีมุมให้ถ่ายรูปหลายมุมนะ ไปเดี๋ยวเราพาไปดูลานต่อไปก็คือลานบริเวณ ริม ป่าไผ่หรือมันเลยน้ำตกลงมาแล้วมันจะเป็นคลองน้ำนะ ลานนี้ก็สวยงามใช้ได้ร่มรื่นใต้ร่มไผ่นะใครสนใจ เสียงก็จะเบาหน่อยแต่ก็ จะอยู่ใต้ร่มไผ่ ข้อดีของมันคือเป็นลาน ลานหิน มันจะไม่เฉอะแฉะถ้าฝนตกเนาะมันเป็นลานหินลานนี้ก็น่าสนใจอีกลานหนึ่ง หลังจากเราดูลานป่าไผ่กันไปแล้วนะเราก็มาดูลานตรงกลางบ้าง ก็คือ ลานหญ้าใต้ต้นก้ามปูหรือเราเรียกว่าต้นจามจุรีนะนี่ตรงนี้เลยอยู่ติดกับจุดลงเล่นน้ำนะตรงจุดลงเล่นน้ำก็มี อัตราค่าบริการต่างๆเอาไว้บอกไว้ให้นะส่วน ที่นี่นะก็จะมีพัดลมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งเต็นท์ให้เช่านะมาติดต่อได้ตรงซุ้มบริเวณข้างห้องน้ำได้เลยนะตรงนี้เป็นจุดบริการ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะแล้วก็จะมีซุ้มอาหารมา บริการขาย ให้พวกเราอาจจะไม่ต้องเตรียมตัวหรือเรื่องของกินมาเยอะนะเพราะที่นี่มี ซุ้มขายอาหารให้บริการพร้อมเลย เดี๋ยว พอ เราชมตรงจุดนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวน้าจะพาไปดูห้องน้ำนะ นี่เป็นไงบริเวณห้องน้ำอันนี้ด้านหลังก็จะมีโถฉี่แล้วก็ห้องน้ำอย่างอย่างละแปดห้องนะชายแปดห้องหญิงแปดห้อง แล้วก็มีจุดล้างหน้าล้างมือ ล้างตัวแต่ว่าเราใช้รวมกับนักท่องเที่ยวที่เขาเป็น ไปเช้าเย็นกลับนะก็เป็นห้องน้ำใช้ร่วมกันไม่ได้มีแยกเฉพาะ นัก กางเต็นท์อย่างพวกเราเนาะก็ ต้องทำใจหน่อย ก็สำหรับการรีวิวจุดกางเต็นท์สวนคัยวะจังหวัดนครนายกก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะเดี๋ยว น้าจะพาไปที่ไหนอีกกดติดตามไว้ได้เลยเดี๋ยวน้ามีทีเด็ด